สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวาวจะมาสอนการทำรูปโปรไฟล์นะคะ โดย แอปที่เราทำก็คือแอป Canva ที่เราโหลดมาแล้วนะคะ กดเข้าไปเลยที่ Canva เสร็จแล้วนะคะ รออัปโหลดนิดนึง ในส่วนของ Canva นะคะ โปรไฟล์มาตรฐานของโปรไฟล์อยู่ที่ 128 x 128 พิกเซลนะคะ ขนาดของโปรไฟล์แต่ใน Canva ที่ เราทำอยู่ในมือถือนะคะ จะไม่มีขนาดให้เราเลือกดังนั้น 128 x 128 ก็คือจัตุรัสนั่นเอง สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง เราก็สามารถเข้าไปทำใน อะไรก็ได้ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะมี ในโลโก้นะคะ ถ้างั้นเราก็ไปที่โลโก้ได้เลย โลโก้นะคะ เราสามารถเปลี่ยน ชื่อ เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของเรานะคะ ที่เราต้องการทำเพจนั้นๆนะคะ โอเค เราเลือกอันนี้นะคะ อันนี้ เราก็เปลี่ยนเป็นของเราเลย ชื่อเราเลย หรือเปลี่ยนเป็นเพจนั้นๆที่เพื่อนๆต้องการเลย เราจะทำเพจบอลสีนะคะ ในส่วนของรูปภาพเนี่ย เราสามารถลบออกได้นะคะ แล้วก็ เห็นไหมแล้วเราอยากเอา ภาพที่เป็นบอลสีมาใส่ก็ได้ค่ะ เราก็เข้าไปในอัลบั้ม เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกภาพบอลสีที่เราต้องการ มาไว้ใน มาไว้ใน รูปโปรไฟล์ที่เราอยากไว้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะดูไม่สวยใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากรอบมาใส่นะคะ เราก็ลบออกไปก่อน ไปที่องค์ประกอบ แล้วก็ไปที่ กรอบนะคะ กรอบที่เป็นรูปหัวใจเนี่ย กดลงไป ก็จะเราชอบใช้ตัวกลมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไป เพิ่มภาพที่เราต้องการในอัลบั้มภาพนะคะ ก็คืออันนี้ ได้มาแล้วใช่ไหม เอามาใส่เลย ก็จะประมาณนี้ โอเค แต่เพื่อนๆอยากได้ภาพหรืออยากได้อะไรเพิ่ม เพื่อนๆก็บวกเพิ่มนะคะ ตรงบวกสีม่วงๆ อยากได้อะไรเพิ่ม อยากพิมพ์อะไรเพิ่ม เพื่อนๆก็พิมพ์ได้ แต่ถ้าพิมพ์ผิดเราก็ แบ็กกลับนะคะ หรือว่าเราอยากได้อะไรเพิ่ม เพื่อนๆลองเล่นดูนะคะ สำหรับเรานะคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วเราก็เซฟ กดเซฟนะคะ เอาให้เรากดเซฟที่เป็น บันทึกเป็นนะคะ เป็น PNG นะคะ เสร็จแล้วดาวน์โหลด ถูกแล้วที่เขาเลือกมาให้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วภาพของเราจะไปอยู่ที่ แกลเลอรี่นะคะ หรือถ้าเราอยากส่งต่อให้ใครก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแชท ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะคะ แต่สำหรับเราไม่ส่งนะคะ เราก็กลับไปดูที่ แกลเลอรี่เราเลย แกลเลอรี่ อัลบั้ม เห็นไหมคะ ภาพเราอยู่ตรงนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็นำไป ทำเป็นรูปโปรไฟล์ได้นะคะ โอเค สำหรับ การทำรูปโปรไฟล์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ มี ข้อสอบถามหากมีใครอยากถามก็สามารถ ถามได้ในกลุ่มนะคะ เราจะตอบทุกคำตอบเลยสำหรับการทำภาพ โปรไฟล์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ